ก็ <coughs> ขอไปครับ พอดีเสียงอาจจะเปลี่ยนนิดนึงครับ เพราะว่าเจ็บคอไม่สบาย โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงผมตั้งกล้องใหม่ก่อน โอเค <coughs> ขอฉีดแป๊บ ดีขึ้นเยอะ โอเคครับ ก็ วันนี้มาลุคแปลกหน่อย เพราะว่าห้องใหม่นะครับ มากับห้องใหม่ ซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาทัวร์ห้องนะครับว่าเป็นยังไง วันนี้ที่ผมมาไม่ใช่อะไร ผมมาประกาศทำช่องต่อนะครับ ซึ่งล่าสุดที่ผมลงคลิปคือ 1 ปีที่แล้วนะครับ ไปลองติดตามชม ลองไปดูล่าสุดนะครับ ว่ามันปีที่แล้วนะครับ <laughs> ไม่ได้ลงคลิปมานานมากปีกว่า ปีกว่าๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะมีการทำคอนเทนต์นะครับ ซึ่งถ้าเสียงอาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับ ในมันอาจจะก้องๆนิดนึง เพราะว่ามันห้องมันทึบมันปิดไง แล้วก็อีกอย่างคือผมไม่มีไมค์ไง เดี๋ยวรอมีงบกันค่อยซื้อไมค์นะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรมาก ก็อยากจะบอกแค่ว่ามี challenge ใหม่สำหรับช่องเรา ผมจะทำโทษตัวเอง เพราะว่าไม่ลงคลิปมาตั้ง 1 ปี ท่านผู้ชมคงจะคิดถึงกันมาก ผมจะทำโทษตัวเองนะครับ โดยการที่เดี๋ยวเราจะหนึ่งคนติดตามนะครับ ตอนนี้จะเท่ากับ one push up หรือว่า 1 วิดพื้นนะครับ 1 คนต่อ 1 ครั้งในการที่ผมต้องวิดพื้นนะครับ สมมุติมีคนติดตามผม 1 คนนะครับ ผมก็ต้องวิดพื้นหนึ่งครั้งนะครับ ถ้ามีคนกดติดตามผม 10 คนก็ 10 ครั้ง 100 ทีก็ เอ้ย 100 ครั้งก็ 100 ที 1,000 ก็ 1,000 ที อะไรอย่างนี้ หรือ 10,000 ก็ต้อง 10,000 ทีนะครับ ซึ่งผมทำจริงแน่นอน ถ้ามีคนกดติดตามผมขนาดนั้นนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนทุกการติดตามนะครับ ล่าสุดนี่ เดี๋ยวนะ คนกดติดตามผมเท่าไหร่นะล่าสุด ไม่มีโทรศัพท์ ไม่ได้เอาโทรศัพท์มา ก็ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดนะ ประมาณ 256 เอ้ย 263 ก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามด้วยนะครับ ก็รู้สึกภูมิใจอย่างยิ่งที่มีคนกดติดตามตั้ง 263 คนนะครับ ซึ่งเดี๋ยว <coughs> พรุ่งนี้ผมจะทำโทษโดยการวิดพื้น 263 ทีนะครับ เป็นการขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กดติดตามนะครับ ซึ่งผมจะวิดพื้น 263 ทีนะครับ แล้วก็เป้าหมายภายในเดือนนี้ อยากจะให้มันได้สัก 300 ซับสไครบ์นะครับ อีก 50 ซับ อีก 50 คนเท่านั้น ขอ 300 ซับสไครบ์ หรือไม่ก็ 400 ซับสไครบ์นะครับ หรือไม่ก็ 500 ซับสไครบ์ไปเลย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะครับ ซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันแน่ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอาจจะทำคอนเทนต์ คอน <coughs> โอ้ย เจ็บคอ อาจจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ เล่นสายงัดข้อนะครับ เพราะว่า เหมือนแบบมันไม่มีอะไรแล้ว ตอนนี้ผมไม่รู้จะทำอะไรแล้วไง คือช่วงนี้อาจจะเป็นเกี่ยวกับซ้อมงัดข้อซะส่วนใหญ่นะ ท่านผู้ชมอาจจะเห็นผมซ้อมงัดข้อซะส่วนใหญ่ ซ้อมกับโต๊ะ ซ้อมกับอุปกรณ์อะไรพวกนี้นะครับ ก็ พรุ่งนี้จะเป็นไงเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับ เดี๋ยว มันมืดๆโอเค ก็เป็นว่าพรุ่งนี้ เรา เจอกันนะครับ ผมจะลงคลิปพรุ่งนี้เลย263ทีเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเจอกันแน่ <laughs> ผมเหนื่อยแน่เลยไม่ได้วิดพื้นมานานด้วย ไม่รู้มันจะไหวเปล่านี่ แต่ก็ได้อยู่นะ โอเค ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ ก่อนจากกันไปนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นการที่จะทำให้ผมทรมานยิ่งขึ้นนะครับ ยิ่งกดเยอะผมก็จะยิ่งทรมานมาก ถ้าท่านผู้ชมซาดิสก็กดกันเลย นั่นเลยครับ ผมอยากเหนื่อยอยากเหนื่อยตายอะไรเงี้ยอยากโดนนะกดเยอะๆเลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับคนที่กดแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ไปด้วยนะ ให้เพื่อนๆเขาเห็นช่องผมนะครับ แล้วกดติดตามกันมาเยอะนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มาพูดแค่นี้แหละ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ก็เอาไว้เจอกันนะครับ คิดถึงมากครับ กลับมาทำช่องแล้วไม่ได้ทำช่องมา1 ปีก็ ฝากเอาไว้เท่านี้ครับ ก็เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้ช่วงประมาณ อาจจะประมาณ6 โมงครับ6 โมงถึง 1 ทุ่มอะไรเงี้ยอาจจะช่วงเวลาผมลงคลิป นั่นแหละลงคลิปแก้มือ263นะครับ ประมาณนั้น โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกการติดตามจริงๆนะครับ เราเจอกัน